พลังงานยึดเหนี่ยว สำหรับพลังงานยึดเหนี่ยวนะครับ ภาษาอังกฤษตรงกับว่า binding energy สัญลักษณ์ของตัวย่อคือ BE พลังงานยึดเหนี่ยวหมายถึงพลังงานที่ทำให้นิวคลีออนรวมอยู่ภายในนิวเคลียสอย่างเช่น อันนี้ก็คืออะตอมของฮีเลียมนะครับ ฮีเลียมนี้ประกอบไปด้วย โปรตอน 2 ตัวและนิวตรอน 2 ตัวนะครับ ในนิวเคลียสนะครับ ปกติประจุบวกกับประจุบวกโปรตอนจะผลักกันนะแต่ ที่มันรวมกันอยู่ได้แบบนี้ เนื่องจากว่ามีพลังงานยึดเหนี่ยวนะครับ ทีนี้ เรามาดูไฮโดรเจนอะตอมนะไฮโดรเจนอะตอมเนี่ยก็คือประกอบไปด้วย โปรตอน 1 แล้วก็อิเล็กตรอน1นะมวลรวมกันนะครับ มวลในหน่วยกิโลกรัมนะครับนะซึ่งมีค่าเท่ากับ 1.673559 คูณ 10กำลังลบ27นะ สัญลักษณ์ของไฮโดรเจนอะตอมก็คือ H1 ข้างล่าง1นะครับนะ ทีนี้ดิวทีเรียม ดิวทีเรียมก็คือ ไอโซโทปของไฮโดรเจนนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ โปรตอน 1 โปรตอน 1 ก็คือเนี่ยโปรตอน 1 และส่วนเลขมวลนะฮะเลขมวลก็คือเลข 2 เลขมวลก็คือบ่งบอกถึง จำนวน โปรตอนกับนิวตรอนนะครับอันนี้ก็คือเลขมวลคือสัญลักษณ์คือตัว E นะครับดิวทีเรียม มวลดิวทีเรียมในหน่วยกิโลก็ เท่ากับเท่านี้นะครับ 3.33 3.345 45 48คูณ10กำลังลบ27นะครับ ถ้ามันรวมเป็นมวลอะตอมของดิวทีเรียม แต่ถ้าเราแยกอนุภาคที่อยู่ในดิวทีเรียมมานะครับ แยกได้เป็น โปรตอน นิวตรอน และก็ อิเล็กตรอน มวลรวมกันนะมวลรวมกัน มันจะมากกว่า มวลอะตอมของดิวทีเรียมนะครับ อนุภาคอิสระนะครับ ทีนี้ แสดงว่า มวลมันหายไป <coughs> มวลที่หายไปนะครับ เขาเรียกว่ามวลพร่องนะมวลที่หายไปก็เอามวล อนุภาค 3 ตัวรวมกัน ลบด้วยมวลอะตอมนะอันนี้มวลที่หายไปมีหน่วยเป็นกิโลกรัมมวลที่หายไปเนี่ยหายไปไหน หาย ไปกลายเป็นพลังงาน ที่ห่อหุ้มนิวเคลียสเรียกว่าพลังงานยึดเหนี่ยวนะก็เอามวลที่หายไปคูณด้วยกับ ความเร็วแสงยกสองหน่วยตรงนี้เป็นหน่วยเป็นจูลนะครับทีนี้ delta M มวลที่หายไปเนี่ยมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ แต่ถ้าหากว่าหน่วยเป็น U นะครับ มวล delta M 1 U delta M เท่ากับ 1 U เนี่ยแปลงเป็นพลังงาน ได้เท่ากับ 931.48 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์บางทีเขาเรียกว่า 931.5 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ก็ได้นะครับทีนี้สูตรข้างล่างเนี่ยสูตรหามวล สูตรหาพลังงานยึดเหนี่ยวเนี่ย ถ้าคูณด้วย 931.48 เนี่ย delta M ต้องมีหน่วยเป็น U นะครับอย่างในรูปนี้นะครับ อะตอมของฮีเลียมนะครับอะตอมฮีเลียม ถ้าเรามาแยกดูนะครับแยกดู อะตอมฮีเลียมมีมวลเท่ากับ 4.0026 U นะแต่ถ้าอนุภาคอิสระรวมกันแล้วเนี่ย4ตัวเนี่ยนะครับก็คือ 4.0330 U มันมากกว่านะครับมันมากกว่า ก็เอามวลที่หายไปลบกันเอาค่ามากลบด้วยค่าน้อยก็ delta M มีหน่วยเป็น U แล้วคูณด้วย 931.48 นะครับนักศึกษาลองคำนวณดูนะครับว่าให้หา พลังงานยึดเหนี่ยว ของ อะตอมฮีเลียมได้เท่ากับเท่าไหร่ นะเลือกใช้2สูตรนะสูตร คูณ c กำลังสองเนี่ยต้องหน่วยเป็นกิโลแต่ถ้าสูตรล่างสูตรข้างล่างมีหน่วยเป็น U นะครับเราก็เลือกใช้สูตรล่าง ให้เวลาคิดนะครับ นาทีเดียวก็ทำได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นการหาพลังงาน ยึดเหนี่ยว ของ อะตอมพลังงานยึดเหนี่ยวที่อยู่ภายในอะตอมดิวเทเรียมนะครับ ก็คือหามาจากนะครับ เอามวลที่หายไปคูณด้วยความเร็วแสงยกกำลังสอง คูณแล้ว ได้ มีหน่วยเป็นจูลนะครับก็คือ 3.56 3565 คูณ 10 ยกกำลังลบ 13 นะหน่วยเป็นจูล จูลนี่ก็คือเป็นหน่วยที่หน่วย SI นะแต่ถ้าหน่วย SI มันหน่วยน้อยมากนะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นหน่วย EV นะครับนะก็คือเปลี่ยนจูลให้เป็น EV นะครับก็เอาหารด้วย 1.602189 หรือ 1.602 ก็ได้นะครับได้เท่ากับ 2.224 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ อันนี้เป็นพลังงานยึดเหนี่ยว ของ อะตอมของ นิวเคลียสที่อยู่ภายในนิวเคลียสของดิวเทเรียมนะครับนะ นั้นสูตรหาพลังงานยึดเหนี่ยว อีกสูตรหนึ่งนะครับก็หาจากสูตรนี้นะครับ delta M มีค่าเท่ากับจำนวนโปรตอนคูณด้วยมวลของ ไฮโดรเจนนะบวกด้วย A ลบ Z A ลบ Z นี่ก็คือจำนวนนิวตรอนนะฮะ คูณด้วยมวลของนิวตรอนลบด้วยมวลอะตอมนะลบด้วยมวลอะตอมโดยส่วนใหญ่นะฮะสูตรนี้ มวล ไฮโดรเจน มวลนิวตรอนแล้วก็มวลอะตอมเนี่ยจะมีหน่วยเป็น U นะครับ มีหน่วยเป็น U ทีนี้ มวลที่หายไปเนี่ย ก็ 1U เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 931.48 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ เพราะฉะนั้นพลังงานยึดเหนี่ยว ก็หาได้จากเดลต้า M คูณด้วย 931.48 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ โจทย์มักจะถามอีกต่อไปว่านะพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออน อันนี้คลีออนก็คือเลขมวลนะครับ เราก็หาพลังงานยึดเหนี่ยวออกมานะครับ หาเดลต้า M คูณด้วย 931.48 พอได้พลังงานยึดเหนี่ยวออกมาแล้วก็หารด้วย ต่อนิวคลีออนก็หารด้วยนิวคลีออน เราจะสนใจตรงที่ว่าพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนมีค่าเท่าไหร่ นักศึกษาต้องไปทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ
ตัวอย่างนะครับ การหาพลังงานยึดเหนี่ยว อะตอมของยูเรเนียม 238 นะครับ ซึ่งมี เลขอะตอมก็คือ 92 มีเลขมวลก็คือ 238 นะครับ อันนี้คือตัว A นี่คือตัว Z นะครับนะ92 คือตัว Z A ก็คือ 238 โจทย์บอกมวลอะตอมมานะครับ 238.050786 นะครับ หน่วยเป็น U นะครับ หาพลังงานยึดเหนี่ยว นะก็ ต้องหามวลที่หายไปก่อนนะครับนะซึ่งใช้สูตรนี้เลยครับ Z ก็คือจำนวนโปรตอนคือตัว Z นะครับ คูณด้วยมวล ไฮโดรเจนอะตอมบวกด้วยในวงเล็บ A ลบ Z ก็คือจำนวนนิวตรอนนะครับ คูณด้วยมวลนิวตรอน แล้วก็ลบด้วยมวลอะตอมนะฮะซึ่งมวลอะตอมเนี่ยโจทย์กำหนดมาให้ แทนค่าไปนะฮะแทนค่าไป ได้ มวลที่หายไปหรือมวลพร่องนะครับ 2.015544 U นะฮะนำมวลที่หายไปซึ่งมีหน่วยเป็น U เนี่ยคูณกับ เลข 931.48 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์เพราะว่า 1U 1U เท่ากับ 931.48 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ คูณแล้วได้ 1,877.4 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ อันนี้เป็น พลังงานยึดเหนี่ยว นะที่เกิดขึ้นในยูเรเนียมนะครับ แต่นี้ขอไข่นะครับ ให้หาพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออน นิวคลีออนในที่นี้ก็คือเลขมวลนะครับ คือตัว A ในที่นี้คือเลข 238 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาค่าพลังงานยึดเหนี่ยวตั้งหารด้วย เลขมวลนะครับ 1,871.4 หารด้วย 238 หารแล้วได้ 7.89 เมกะ อิเล็กตรอนโวลต์ ต่อนิวคลีออนนะครับ จากตัวอย่างที่ผ่านมานะครับ ก็คือหาพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนนะครับ มีนักฟิสิกส์ที่หามาเกือบทุกธาตุแล้วนะครับ หามาตั้งแต่ธาตุ อะตอมของ ดิวทีเรียมอะตอมของ คาร์บอนอะตอมของฮีเลียมอะตอมของลิเธียมอะตอมออกซิเจนนะครับอะตอมฟอสฟอรัสเรื่อยๆจนกระทั่ง อะตอมของทองอะตอมของเหล็กนะครับอะตอมของเหล็ก พิจารณานะครับ ว่า พลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนเนี่ย ถ้าเลขมวลมันน้อยๆนะครับเลขมวล0ถึง ประมาณ0ถึง40นะครับอันนี้ มันจะเป็น พลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ แล้ว พลังงานยึดเหนี่ยว ของเลขมวลนะครับอะตอมที่มีเลขมวลอยู่ประมาณ60ถึง70เนี่ย เป็นพลังงานที่ stable ที่เสีย คือเสถียรนะครับส่วนเลขมวลเยอะๆนะฮะเลขมวลเยอะๆอะตอมในที่มีเลขมวลเยอะๆนะครับนะ เราจะเห็นว่าพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนเนี่ยมันค่อยๆลดลงลดลงนะไอ้พวกนี้ เป็นอะตอมที่ไม่ค่อยเสถียรนะครับไม่ค่อยเสถียรเนื่องจากมันมีพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนมันเยอะขึ้นนะครับ ผลของพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนที่มันไม่ค่อยเสถียรนะครับ มันจะเกิดการสลายตัวของ นิวเคลียส อะตอมที่มีเลขมวลเยอะๆนะครับพลังงาน ยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนเนี่ยมันจะเล็กลง ค่อยๆเล็ก ค่อยๆลดลงนะครับ ผลของการที่พลังงานยึดเหนี่ยว ต่อนิวคลีออนที่ลดลงเนี่ยจะทำให้ นิวเคลียสตรงนั้น มันสลายตัวหรือมันไม่เสถียรนะครับสลายตัว ธาตุที่ สลายตัวได้นะครับ เราเรียกว่าธาตุ กัมมันตภาพรังสีนะครับนะ คำว่ากัมมันตภาพรังสีจะตรงกับภาษาอังกฤษว่า radioactivity นะครับ ธาตุ ที่สลายตัวได้เนี่ยจะสลายตัวอย่างเช่น ธาตุยูเรเนียมธาตุทอเรียมนะครับ การสลายตัวของธาตุ มันจะสลายตัวให้ รังสีหรือให้พลังงานออกมาอยู่3ชนิดนะครับ ก็คืออันแรกก็คือรังสีเบต้า รังสีเบต้า จะแทนด้วยอิเล็กตรอนที่มีประจุลบแต่มันไม่มีมวลนะครับ รังสีเบต้าเนี่ยสัญลักษณ์ที่ใช้คือตัวเบต้านะครับ ส่วน รังสีที่สลายตัวอันที่2ก็คือ รังสีแอลฟานะครับสัญลักษณ์ของแอลฟาก็คือ ฮีเลียมนะครับฮีเลียม4แล้วก็2เนี่ย คือเป็นตัวแอลฟานะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ สลายตัวให้รังสีแกมมา รังสีแกมมา สัญลักษณ์ของแกมมาอยู่ตรงนี้นะ ทีนี้ ตรงที่ลูกศรชี้นะครับก็คือในนิวเคลียส นะภายในนิวเคลียสเนี่ยก็คือ อนุภาคที่มีมวล มันจะรวมด้วยโปรตอนกับนิวตรอนรวมกันเป็นกระจุกนะส่วนโปรตอนคือประจุบวกมันจะมีแรงผลัก ทางไฟฟ้า นะแรงบวกกับบวกมันจะผลักกันอยู่แล้วแต่ที่มันไม่ แตกออกมาเนี่ยเพราะมันมีแรง เขาเรียกแรงนิวเคลียร์นะห่อหุ้มมันไว้ไอ้ลูกศรสีเทาเนี่ยแรงนิวเคลียร์ก็จะห่อหุ้มมันไว้ส่วนแรงไฟฟ้า ก็พยายามผลักออกมาแรงนิวเคลียร์ก็จะห่อหุ้มไว้แบบนี้ นี่เกิดขึ้นกับธาตุ กัมมันตภาพรังสี คุณสมบัติรังสีที่ ธาตุกัมมันตรังสีนะฮะ สลายตัวออกมาเนี่ย ค้นพบโดยเบคเคอเรลนะครับนะอีกคนหนึ่งก็คือ คูรีนะครับคูรีนะครับแต่คนแรกก็คือค้นพบคือนายเบคเคอเรลนะ รังสีที่ปล่อยออกมาเนี่ยมี3ชนิดนะครับนะคุณสมบัติรังสี3ชนิดนะครับแต่ถ้าเป็น รังสีอัลฟานะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์คือฮีเลียมนะ มันจะผ่านกระดาษบางๆไม่ได้เอากระดาษบางๆไปกั้นก็ได้นะก็ไม่ผ่านเลยนะ ส่วนรังสีเบต้านะคืออิเล็กตรอนที่มีประจุเป็นลบเนี่ย มันสามารถทะลุแผ่นกระดาษได้แต่ไม่สามารถวิ่งผ่าน แผ่นอลูมิเนียมได้ อันที่3รังสี แกมมารังสีแกมมาเป็นรังสีที่มีพลังงานสูงนะครับสามารถทะลุกระดาษทะลุอลูมิเนียมและก็ทะลุแผ่นคอนกรีตหนา50เซน60เซนได้นะครับ หนาๆเนี่ยไปได้สบายแต่รังสี แกมมาไม่สามารถ ทะลุแผ่นตะกั่วได้ เราจึงใช้ตะกั่วเนี่ยมาเป็น ภาชนะบรรจุ กับธาตุกัมมันตรังสีนะครับนะแต่นี้เมื่อเอาธาตุกัมมันตรังสี บรรจุลงไปแล้วก็ ปล่อยให้มันเคลื่อนที่ใน สนามแม่เหล็กนะครับเราจะพบว่านะ รังสี แอลฟาเนี่ย มันมีคุณสมบัติเป็น มันเป็นลักษณะของประจุบวกนะ ส่วน รังสีเบต้าเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นประจุลบนะ เป็นประจุลบนะใช้กฎมือขวา อนุภาคที่มีประจุนะครับเคลื่อนที่ผ่านสนามแม่เหล็กนะครับรังสีเบต้าเนี่ยจะเป็นประจุลบส่วนรังสีแกมมาเนี่ย ไม่เบี่ยงเบนในสนามแม่เหล็กนั่นแสดงว่า รังสีแกมมาไม่มีประจุนะครับไม่มีประจุ ส่วนเอา รังสีที่ปล่อยออกมา3ชนิดผ่านสนามไฟฟ้าเราจะพบว่า ระหว่างแผ่นบวกแผ่นลบเนี่ยก็คือสนามไฟฟ้านะครับแผ่นอันนี้แผ่นบวกอันนี้เป็นแผ่นลบเราจะพบว่ารังสีแอลฟาเนี่ยมันวิ่งเข้าหาแผ่นประจุลบนั่นแสดงว่า ตัวรังสีแอลฟาเนี่ยเป็นประจุบวกนะครับ ส่วนรังสีเบต้าเนี่ยมันวิ่งเข้าหาแผ่นบวกแสดงว่ารังสีเบต้าเป็นประจุลบ รังสี แกมมา ไม่วิ่งเข้าหาบวก และวิ่งเข้าหาลบ วิ่งตรงไปเลยนะครับนั่นแสดงว่ารังสีแกมมาเป็น มันไม่มีประจุเกิดขึ้นกับรังสีแกมมา